สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเก่าของโบราณนะครับ มันอยู่แอบลึกลับนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชม ไป ตามรถก่อน แหมติดยากจัง แหมรุ่นนี้ต้องเข็นก่อน อืม มาติดแล้วไป ของมันเยอะมากเลย นี่เก้าอี้ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตู้ยานะครับ แบบนี้ไม่แพงนะ ประมาณพันห้าถึงสองพัน ตู้มีเยอะนะครับ ตู้มีเยอะมากเลย ลองดูนี่ วันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะอะไรพวกนี้เยอะนะครับ นี่มาดูนี่ครับ ขาจักร ขาจักรอันนี้แบบว่า มี เขาเรียกอะไรนะ บานประตูครับ บานฟักพร้อมเลย ไม้สักเนี่ย เป็นเหล็กแท้ ใช่ ขาจักรโบราณนะครับ อันนี้ยังยังหมุนอยู่ได้เลย ยังหมุนได้เลย อันนี้เต็มที่ประมาณสามพันห้าคิดว่านะ นี่ อันนี้ตู้ ตู้โบราณบ้านใครเคยมีมั้งครับ บ้านโบราณ ไม้ก็สวยอยู่ นี่พามาชมนะครับ สนใจชิ้นไหนก็ พยายามแคปรูปมาแล้วก็มาทักถามแอดมินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีราคาแจ้งแจ้งแจ้งทุกชิ้นเลย นี่ก็เป็นตู้ เดี๋ยวพาวันนี้พามาชมก่อนนะครับ จะไม่ได้บอกราคาทุกชิ้นนะครับ เพราะว่า บางอย่างก็จำไม่ได้ ถ้าเดี๋ยวถ้าสนใจจริงก็เดี๋ยว ทักมาถามได้เลย พวกนี้พวกตู้นะไม่แพง ร้านนี้ไม่แพง รับรองไม่แพง เนี่ยมาดูครับเยอะมากเลย ตู้เล็กๆเนี่ยเยอะนะ ถ้าใครชอบเนี่ยแนวแนวตู้เล็กๆเนี่ยเยอะมาก นี่ พวกนี้ไม่มียิ่งยิ่งงาน งานไปเก็บนี่นี่งานไปเก็บสภาพเนี่ย ผมว่าร้านเนี้ยไม่แพง เนี่ยครับ เป็นไม้สักแท้ด้วยใบเล็กๆน่ารักอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใบนี้ก็ไม่เกินสองพันห้าถึงสามพัน น่ารัก สำหรับคนที่ชอบไม้สักนะแล้วแล้วชื่นชอบไม้สักนะงานงานโบราณที่เนี่ยมีเยอะ นะครับ นี่ เต็มเลยของกระจุกกระจิกอ่ะ เนี่ยออมสินอย่างเงี้ย ใครเคยได้แบบ เก็บอะไรเงี้ย เราชอบมากเลยตั้งแต่ปีไหนเนี่ย สองห้าสองแปดโอ้โหเก่ามากนะ ก็ยังไม่เกิดเลยครับ โอ้โหเยอะนะครับ หนังสือเขาก็เยอะนะ โอ้โหนี่นี่นี่ โทรศัพท์โบราณครับ ใครเคยทันใช้มั่งครับ อี พี นี้จะเราจะให้แต่เชิญชมไปก่อนนะครับส่วนราคาใครชอบก็ทักครับทักถามก่อนได้เลยแล้วแล้วเราก็จะแจก พิกัดด้วยนะถ้าใครอยากจะมาหรือมามาเที่ยวมาชม อะไรเงี้ยมาคุยได้เลยราคาไม่แพงครับ พวกหนังสือโบราณเยอะนะ จะเป็นแนว พุทธศิลป์ นี่นี่นี่ เอ่ออาจารย์เฉลิมชัยตอนยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย ใครชอบพวกแนวหนังสือเขาก็มีนะ ร้านนี้เขาเป็นร้านแบบ ของเหมาตามบ้านมานะ ตามสภาพจะเน้นขายตามสภาพซะเยอะนะครับ ราคาไม่แพง นี่ของจุกจิกก็เยอะนะ ของจุกจิกเยอะมาก อันนี้หม้อ โอ้ ใครเคยทันใช้เนี่ย เป็นทองเหลืองด้วย เป็นทองเหลือง โอ้มี มี มียันนี้อะไรเนี่ย เป็นเพิ่มหมิน เป็นเพิ่มหมินนี่ดูของกระจุกกระจิกเต็มเลย นี่ ถ้าใครชอบรับรองมาที่นี่ไม่ผิดหวัง งานจีน งานแก้ว ถ้วยชามอะไรเยอะมากนะ ดู โอ้โห เยอะจริงๆร้านนี้ เยอะ เยอะมาก โอ้โห มาครับ มาชมต่อ เรามันชอบรื้อชอบคุยอยู่แล้ว โอ้โห เยอะมากครับ พยายามถ่ายให้เห็นของเยอะเลยนะ เพราะว่าบางทีเผื่อใครเขาชอบอะไรเงี้ย จะได้ทักมาถามกันได้ ทุกชิ้นมีราคาหมดนะครับ ยิ่งช่วงนี้ด้วย ราคาอาจจะเป็นราคาที่แบบสมน้ำสมเนื้อครับ โอ้นี่หีบ สมัยก่อนนี้เดินเรือเนี่ย แบบว่าไปไปทำงานต่างประเทศอะไรเงี้ย ไปสมัยก่อนนะ สมัยโบราณ นี่ตู้ ตู้ไม้สัก มีหีบด้วย <laughs> หีบใหญ่นี่ โอ้ เยอะนะครับ มีอ่างล้างมือหรือเปล่า อืม นี่มี ใครเคยทันใช้ครับ ตาช่าง ตาช่างโบราณ ของเยอะนะครับ ของเยอะมากเลย โอ้ นี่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  มาดูอะไรครับ มาดูเลยครับ นี่วิธีเอ่อโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์โค้กอืม อันนี้ประมาณสามร้อยบาทได้ครับ โทรศัพท์โค้ก โทรศัพท์โค้กสามร้อยบาท อันนี้อะไรซิปโป้ซิปโป้โบราณ โอ้ยังมีซิปโป้เลยอืม โอ้แท้ด้วย โอ้แท้ แต่ล้อฟรีไปหน่อย อืมโอ้ยอันนี้ต้องเก็บไว้ก่อนนะเนี่ยซิปโป้อืมอืมของเยอะนะครับ ถ้าใครชอบเนี่ย มาดูได้นี่เตียงไม้ประสักโบราณพวกโคมไฟอะไรเยอะมาก โต๊ะ โต๊ะบัญชีโต๊ะอะไร โอ้ค่อนข้างลำบากนิดนึงโอ้ยของเยอะนะครับ อืมงานโคมไฟ เอาถ่ายโดยรวมไปก่อนนะครับโดยโดยรวมก่อนเดี๋ยวเราจะพาเป็นโซนนี้นะครับ แล้วเราก็ไปโซนนี้แล้วก็โซนนี้โอ้โหมีหลายโซนเลยแล้วเราอาจจะทำสอง อี พี ก็ได้นะครับ ส่วนส่วนถ้าเราถ้าใครชอบชิ้นไหนก็ลองลองแคปรูปมานะแคปรูปของที่เราเห็นว่าถูกใจแล้วลองลองถามได้นะครับไม่แพง รับรองไม่แพง นี่ โห ทีวีโบราณนะครับ สมัยก่อนใครมีนี่ถือว่ารวยมากนะ ตอนนี้ใครก็ อยากจะสะสมหรือว่าอะไรเงี้ยโอ้นี่ทองเหลืองเต็มเลย ทองเหลืองเต็มเลย นี่ แป๊บซี่ครับ ใครชอบเป็นแนวแนวสะสมแนวโชว์เลยเต็มเลย มีทุกอย่างจริงๆครับ โอ้โหเยอะมากครับ ของเยอะ แนวตู้ไทยโบราณอะไรเยอะมาก นี่เขาเรียกอะไรนะขวดน้ำ นี่ตู้ตู้ อือหือ ไม้สักแท้เลย ไม้สักแท้ เยอะนะครับของที่ทับถมอยู่เยอะมาก ใครชอบแนวแบบนี้นะราคาไม่แรงทักมาถามได้เลย เยอะมาก นี่ โอ้นี่เจอกันคู่นี้ปะ ไม้ประดู่นะไม้ประดู่หรือชิงพยุงหรือชิงชันไม่ทราบนะครับหนักมากเอาไปเนี่ยสามพันคู่เนี้ย สามพันบาท สามพันบาท โอ้เยอะครับไอ้โต๊ะชักนี่ มีหลายตัวนะ อืม พวกเนี้ย ที่วางเนี่ยมันอาจจะดูแบบ เอ่อ เขาเรียกนะเปื้อนฝุ่น จะดูเหมือนดูแบบไม่ค่อยสะอาดแต่จริงๆแล้วงานไม้พวกนี้สามารถซ่อมทำสีได้ใหม่หมดเลยนะครับแล้วสวยด้วย อันนี้ไข่ ไปเอาไข่มาวางไว้เนี่ย ไข่กับปลา โอเคครับมานี่แนวโคมไฟเยอะเลย พัดลมโบราณครับ สมัยก่อนนี่ใครเคยได้ใช้บ้างเลยพัดลมโบราณ เต็มเลย นี่ไม้แกะสลักนี่ มีหมามีสิงโตมีตู้มีเก้าอี้เช็คโก อืมเลโก้โบราณเอ่อเขาเรียกอะไรนะ เสียงตึงครับ ไม่แพงไม่แพงร้านนี้ไม่แพงแต่หีบเขาเยอะนะครับร้านนี้ร้านนี้หีบเขาเยอะมากหีบโบราณ แนวกรอบรูปแนวป้ายงานสะสมงานอาร์ต งานมุกงานอะไร
ยังไม่เสื่อม
อืมกล่องไม่เสื่อมนะนี่ ป้ายอวยพรจีนมีครบเซตเลยนะครับ ราคาไม่แพงคิดว่าชุดนี้ประมาณ ชุดนี้มีห้าแผ่นเนี่ย เป็นฮุกลกซิ่วนะครับเป็นงานฝังมุก งานฝังมุก งานฝังมุก เนี่ยครับ มีกี่แผ่นนะสี่แผ่น สี่แผ่นเนี้ยประมาณ ใช่ใช่สี่แผ่นเนี้ย สี่แผ่นนี้เอาไปคิดว่าประมาณหกพันบาท หกพันบาทนะ เป็นมุกด้วย แผ่น
แต่ไม่
อืม โอ้ทองทองเหลืองหนังสือโบราณอะไรเยอะนะ พยายามดูแลแคปมาแล้วกันนะครับ หนังสือหนังสือเขาเยอะมากเลยนะครับ อันนี้หนังสือเยอะหนังสือเกี่ยวกับความรู้ เยอะมาก ลงเป็นแค่น้ำจิ้มก่อนเดี๋ยว อี พี สองเราค่อยว่ากัน ทองเหลืองเยอะ หลักพันนะครับทองเหลืองหลักพัน หลักร้อยหลักพัน นี่ ใครชื่นชอบนะงานเครื่องแก้วเครื่องโบราณอะไรนะ ของเล่นโบราณนะ มาเดินเข้ามาดูดีกว่า โอ้ฝั่งนี้ก็เยอะนะครับ นี่ พอดีร้านจะมีนโยบายใหม่แล้ว ขายออกครับตอนนี้ เอาให้โล่งครับ นี่ใบนี้นะ สามพันห้า เนี่ย รัชกาลที่ห้าเนี่ย สามพันห้า เผลอสองพันห้าก็ขาย อ่ากา นี่มาดูแล้วครับมา เต็มเลยครับเครื่องแก้วโบราณนะครับ เครื่องแก้วโบราณโอ้ เครื่องแก้วโบราณอะไรเต็มไปหมด นี่ ใบนี้ใบเบลเลอร์เลย คิดว่าประมาณสามพันห้าโอ้เบลเลอร์เลย สามพันห้านี่ใบเบลเลอร์เลย เครื่องแก้วเครื่องเจีย ใบเท่าหน้าอืม อืม นี่ครับของโบราณจริงนะ เบียร์สิงห์ เบียร์ไทย เบียร์ไทยก็คือเบียร์สิงห์นี่แหละ อืม เหยือกน้ำสวยมาก งานพวกนี้เป็นเก่ามากนะเผื่อร้อยปีได้เหยือกน้ำลายสวย นี่จาน จานต่างประเทศ นี่ขวดน้ำขวดโหลตะกร้าหนุนตะกร้าจีนเต็มเลย ตะกร้าจีนเต็มเลยครับ ตะกร้าจีนโอ้โห อลังการงานสร้าง อ่า วันนี้ดูผิวเผินไว้ก่อน มีเจ้าแม่กวนอิม เป็นทองเหลืองโอ้โหหนักมากหนักมาก อันเนี้ยประมาณห้าพันห้าเนี่ย หนักมาก ทองเหลืองแท้เนี่ย หนัก นี่หนังสือเยอะมากเลยครับร้านนี้เขาชอบสะสมหนังสือด้วยนะ เต็มเลยถ้าใครเป็นคอหนังสือหรือหนอนหนังสือนะมาแลกเปลี่ยนกับพี่อยู่ได้นะ สวยมาก หายากนิดนึง ร้านลับๆครับ โอ้โหนี่ หีบเยอะมากเลยนะ นี่ใบหลักพัน พันกว่าบาท ตามสภาพสองพันห้าก็มีสามพันก็มี เยอะ มีทุกอย่างร้านนี้ เครื่องแก้วเยอะ นี่ของสะสมก็เยอะนี่ ของเล็กของน้อย งานเป๊ปซี่โบราณเนี่ย ที่เปิดเป๊ปซี่ที่เขาติดตามตามร้านโชห่วย เลยเย็น เต็มเลย โอเค นี่ครับมาดู ถ้าใครชอบแนวกระป๋องนะ นี่โอ้โหเห็นแล้วทางนี้มาแค่ขอบิดหน่อยเก้าอี้โบราณ เป็นไม้นะครับ ไม้ เก้าอี้โบราณ เดี๋ยวเราจะแจกพิกัดให้มานะครับ ชื่นชอบแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนี่โอ้ เขาเรียกอะไร ยู่ แสงเฮง เออยู่แสงเฮง นี่ พะแนง พะแนก เซฟเวอร์วิงแบงก์กรุงเทพโอ้โหเก่ามากโบราณ นี่มันสมัยไหนเนี่ย ของโบราณของเยอะนะกระป๋องกระแป๋ง เต็มไปหมดดูดิ หีบ โอ้โหแนวกระป๋องเยอะถ้าใครชื่นชอบแนวกระป๋องแนวสังกะสีอ่ะ เขามีเยอะนะราคาไม่แพงหลักร้อยนะ นี่เครื่องแก้วโอ้โห เครื่องแก้วเครื่องแก้ว อะไร อิตาลีนะ